จากท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินนะครับในการลงพื้นที่ตรวจการนะครับที่บริเวณโรงเรียนเทศบาลแปดบ้านใหม่แห่งนี้นะครับพร้อมทั้งได้ให้เกียรตินะครับได้ชมนะครับลูกหลานชาวเชียงรายในการแข่งขันกีฬา
เทศบาลนครเชียงราย พวกหนูรู้สึกดีใจและขอบพระคุณ ท่านนายกที่ได้มาเยี่ยมชมโรงเรียนของพวกหนูค่ะ
รถนำขบวนท่านค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ นำท่านนายกไปตรงไหนลูกนำไปไหนนำไปเชิญชมโรงเรียนของพวกเรา นำไปเลยลูก นักข่าวระวังนะคะรถแรงนะคะ
เยี่ยมชมให้กำลังใจครับกับนักกีฬาลูกหลานชาวเชียงรายในการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตรแห่งนี้นะครับซึ่งขออนุญาตได้นำเรียนนะครับทางท่านนายกรัฐมนตรี
พวกเราตัวแทนนักเรียนสังกัดเทศบาลนครเชียงรายขอกล่าวคำว่า สวัสดีสวัสดีสวัสดีค่ะ
เรื่องของนครแห่งการศึกษาและนครนะครับแห่งกีฬาครับโดยการขับเคลื่อนนโยบายของท่านวัน ปรบมือนะครับให้กับท่านนายกรัฐมนตรีครับท่านเศรษฐา
คืนมาได้ว่าไงครับเทศบาลห้าเด่นห้าตอนนี้ลากมาแล้วครับตอนนี้ ส่งไปครับส่งไปครับ ตอนนี้ยัดเข้ากลางนะครับเทศบาลหกว่าไงเทศบาลหก แล้วตอนนี้บอลอยู่หน้าประตูว่าไงครับ กรรมการว่าไงครับ หมายเลขห้าบอกว่าบอลแรงไปหน่อยนะครับ ตอนนี้ เป็นที่ฝั่งทอหกครับโอ้โหสับขาหลอกครับตอนนี้ ขอให้ยกขึ้นมาลูกนี้โอ้โหพังบอลได้ ยังไงครับบอลยังอยู่ที่เท้าของผู้เล่นกรรมการบอกว่าลูกทุ่มของโรงเรียน เทศบาลหกนะครับ